สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life Skill อีกแล้วครับสำหรับวันนี้ครับก็จะพาไปพูดคุยคู่มวยที่น่าสนใจอีกแล้วครับสำหรับศึก ONE ลุมพินีที่ 68 ในวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายนที่จะถึงนี้ครับ ถือว่าน่าสนใจมากๆครับสำหรับคู่ของชาโดสิงห์มาวิน กับทางด้านจิมมี่วีโน่ครับถือว่าน่าสนใจมากนะ เพราะว่าทางด้านชาโดเองครับ ได้โอกาสประมือกับนักชก ONE ใหญ่แบบนี้ ก็ถือว่าน่าสนใจมาก ก็ถือว่าเป็นโอกาสของน้องเลยกันครับ ในการไต่เต้าไปอีกระดับหนึ่งครับ ซึ่ง สถิติล่าสุดของทั้งสองคนครับของทางด้านชาโดก่อนละกันครับชาโดเนี่ยเข้ามา 2 ไฟต์ในศึก ONE ลุมพินีเนี่ยถือว่าเจอแต่ระดับแชมป์ทั้งนั้นนะครับสำหรับชาวต่างชาติโอ้โห ทางด้านชาโดเจอด่านอรหันต์สุดๆครับทางด้านชาโดเองครับในไฟต์แรกพลาดแพ้กับทางด้านมามูกาอุซูบายันไปครับอย่างสนุกสุดมันเลย เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่ามีอีกยกหนึ่งเนี่ยชาโดน่าจะสามารถพลิกชนะได้อย่างน้อย 100%เลยครับ และก็ไฟต์ต่อมาครับการเจอกับเอริกเฮเออร์ครับโอ้โหโชว์พลังแข้งได้สุดๆครับ แล้วก็โชว์ความแข็งแกร่งของทุกอย่างครับ การ ยืนการ์ดมวยถึงแม้จะพลาดโดนในยกที่ 2 ครับ แต่ชาโดเองก็ถือว่าปรับตัวเริ่มเข้าที่เข้าทางกับ ศึก ONE Championship ในเรื่องของนวมเล็กซีออนได้อย่างดีแล้วครับโอ้ไอ้ลูกเตะลูกนั้นครับโอ้โหทึ่งไปทั่วประเทศเลยครับเตะแรงจริงๆครับสำหรับชาโดเองเตะแบบนี้โอ้โหน่ากลัวมากๆครับถือว่าทำได้ดีสำหรับสถิติ2ไฟต์ครับ แล้วก็มาทางด้านของจิมมี่วีโน่ครับ โอ้โหย้อนไปเมื่อ 2 ปีก่อนเลยนะ ปี 2022 ครับ ครั้งแรกเข้ามาก็มีโอกาสได้ชิงแชมป์กับทางด้านเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่แล้วก็ พลาดโดนนับยกที่ 4 แล้วก็พ่ายคะแนนไปสุดท้ายก็ไม่ได้รับเข็มขัดก็ถือว่าแพ้คะแนนทางด้านเพชรมรกตไปครับ แล้วก็ไฟต์ต่อมาครับเป็นการเจอกันกับนิคลาสลาเซนครับ แล้วก็ในศึก ONE 162 แล้วก็สามารถชนะคะแนนไปได้อย่างสวยสดงดงาม 3 ยก แล้วก็วันนั้นเองครับทางด้านจิมมี่เองก็ถือว่าได้แผลแตกไปนะ ซึ่งรวมๆครับ 2 คนนี้มองง่ายๆเลยนะสำหรับไฟต์นี้เนี่ย ไฟต์นี้ที่เราจะพูดถึงก็คือชาโดกับจิมมี่วีโน่ครับ ซึ่งทางด้านชาโดเองครับโอ้โหสองไฟต์เนี่ยถือว่าเห็นพัฒนาการอย่างดีเลยนะสำหรับชาโดเอง ในเรื่องของพลังเตะแล้วก็พลังหมัด แล้วก็เรื่องของการป้องกันตัว ในไฟต์ล่าสุดครับถึงแม้ว่าจะพลาดโดนนับในยกที่ 2 แต่ว่า คือชาโดเจอแต่ระดับแบบคือระดับแชมป์จริงๆอะครับเจอระดับแชมป์ของฝรั่ง ถือว่าแต่ละคนที่เอามาประกบกับชาโดถือว่าน่ากลัวมากครับ แต่ชาโดก็ถือว่าทำได้ดีนะ ถือว่าใช้ความสดแล้วก็ปรับตัวเรื่องของการใช้ลูกเคลียร์ขาหน้า ลูกตัด ลูกหลักเหลี่ยมโอ้ความเร็วก็เริ่มมาอะไรประมาณนี้ครับชาโดถือว่าทำได้ดีปรับเข้ากับความสดของตัวเองอย่างได้ดีเลย แต่ย้อนมาดูที่ทางด้านจิมมี่ครับก็ถือว่า ถ้าพูดเฉพาะในศึก ONE Championship เนี่ยก็รู้สึกว่า ทางด้านจิมมี่เองก็ถือว่าเป็นมวยเรื่อยๆ สไตล์แบบเรื่อยๆ เตะซ้าย เพราะว่าชาโดเองเป็นมวยขวา ทางด้านจิมมี่เองเป็นมวยซ้ายครับ ทางด้านจิมมี่เองเนี่ยเป็นมวยเรื่อยๆ ถือว่าเป็นมีความเก๋าพอสมควรครับ แต่ว่าลูกนับ ลูกน็อก ลูกหนักเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ครับ ทั้ง2ไฟต์ในศึก ONE Championship แม้กระทั่งไฟต์ที่เจอกับทางด้านเพชรมรกตแล้วก็ไฟต์ที่เจอกับด้านนิคลาสลาเซนด้วย ก็ถือว่ายังไม่เห็นลูกนับ ลูกน็อกลูกชัดเจน เห็นแต่ลูกว่าเตะกินทรงเตะกินแต้มอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าความเก๋าหลักเหลี่ยม ถือว่ามีพอสมควร แต่ทางด้านชาโดเองครับ ลูกเด็ดขาด ลูกเตะนับ เตะน็อก ลูกหมัดเนี่ยทำได้ดีครับ เรื่องของพลังหมัด แล้วก็พลังเตะของเขาเนี่ย มีมากกว่า แล้วก็ไฟต์นี้ครับ ทางด้านชาโดเองอ่ะอย่างเห็นได้ชัดเลยความสด มีมากกว่าอย่างแน่นอนครับสำหรับความสดแล้วก็อาวุธนับน็อกครับ แต่ส่วนทางด้านของจิมมี่เองเนี่ยถือว่ามีความเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าในศึก ONE Championship เนี่ยหายไป 2 ปีเลยนะเลยเพิ่งกลับมาครับ ถือว่าห่างหายเวทีไปนานมากครับสำหรับ 2 ปี แต่ทางด้านชาโดเนี่ยถือว่าได้ชกอย่างต่อเนื่อง ไฟต์นี้ก็มองว่าทางด้านชาโดเองน่าจะดีกว่าพอสมควรครับ ดีกว่าเลยแหละครับ ถึงแม้ว่าจะดูต่ำๆกว่าหน่อย ซึ่งความสูงของชาโด179เซนติเมตร ในข้อมูลของ ONE Championship นะครับ แล้วก็ทางด้านจิมมี่วิโนเองเนี่ยความสูงอยู่ที่ประมาณ 184เซนติเมตรถือว่าห่างกันประมาณ 4-5 เซนครับ แต่ก็น่าจะมีปัญหาครับสำหรับเรื่องนี้ แต่ไฟต์นี้เองครับก็มองไปที่ความสดของทางด้านชาโดเราสดกว่าอย่างแน่นอน สดเหลือหลายครับนะตอนนี้ครับ ก็ต้องมารอดูว่าการมาเจอกันครั้งนี้ครับ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นของตะวันฉายด้วยใช่ไหม ซึ่งชาโดเองครับหลายหลายกระแสนะที่ว่าเคยมีกระแสที่ว่าเอ็มมี่ก็เคยทำคลิปไปว่าประกบตะวันฉายกับทางด้านชาโดซึ่งตอนนั้นชาโดเป็นแชมป์ของ RWS ราชดำเนิน World Series ด้วย ถือว่า 2 คนเนี่ย โอกาสข้างหน้าแอดมินมองว่าอายุอนาเนี่ยมันมีโอกาสแน่นอนนะ และก็ถือว่าเป็นตลาดที่ดีด้วยครับ ณ ตอนนี้ครับคือก็อย่างว่าแหละครับสำหรับชาโดเองเนี่ยไฟท์ที่ผ่านมาการเตะน็อกทางด้านเอริกเฮเออร์ ถ้าจำไม่ผิดเป็นแชมป์ฝั่งยุโรปด้วยหรือเปล่าเนี่ยเตะน็อกเลยนะ เพราะชาลีแจกโบนัสคูณ2 700,000กว่าบาท โอ้โห ดูพลังแข้งของเขาครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยดูหนัง ดูเพลงเพลงหนึ่งของนายแอดคาราบาวครับ คือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ คือคนไทยผู้ยิ่งยงครับ ชาโดเองครับโอ้โหแสดงความเป็นมวยไทยได้แบบ คืองดงามมากครับสำหรับไฟต์นั้นสมแล้วที่ได้โบนัสคูณ 2 คือ ไม่ว่าจะเป็นบอสชาตรีหรือฝรั่งหรือชาวต่างชาติทั่วโลกที่เขาเห็นทางด้านชาโดเตะลูกนั้นนะ มันน่ากลัวมันมีความน่ากลัวแล้วก็เสน่ห์อยู่ในแข้งนั้นนะครับ มันน่ากลัวมากๆสำหรับชาโดในการออกอาวุธแม่ไม้มวยไทยพลังเตะของเขาเนี่ยน่ากลัวจริงๆครับ ถือว่าสมแล้วที่ได้โบนัสคูณ 2 ครับ แต่ซึ่งไฟต์นี้เองครับมองเลยว่า การประกบมาเจอกับจิมมี่เนี่ย ถือว่าน่าจะเป็นแบบให้ชาโดไต่ระดับไป อะไรประมาณนี้ถ้าเรามองแต่ว่าไม่ได้ดูถูกนะแต่ว่ามองเฉยๆว่า ลองเอา คนจากศึกวันใหญ่มาให้ชาโดลองปะทะลองเจอดูอะไรนี้ประมาณนี้มันจะดูมัน ดูน่าดูอะไรอย่างนี้ครับแต่ไฟนี้จริงๆก็ถ้าดูรวมๆดูทั้งเรื่องของร่างกายดูเรื่องของอาวุธแล้วชาโดเป็นต่อเหลือหลายเลยนะ ชาโดเป็นต่อเยอะมากครับในเรื่องของความสดแล้วก็อาวุธนับน็อกเนี่ยชาโดมีเยอะกว่าทางด้านจิมมี่วีโน่อย่างแน่นอนครับแต่ไฟนี้มัน3ยกมันก็บอกอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราหละหลวมเหมือนไฟแรกที่เราเคยโดนหมัดน็อกไป2ครั้งเนี่ย ก็ถือว่าเขาก็มีความเก๋าพอสมควรนะสำหรับจิมมี่เองครับก็มี แข้งซ้ายยาวๆลูกหมัดเคลี้ยงอะไรประมาณนี้ครับแต่ของเราก็คือมีลูกเตะเด็ดขาด ลูกพลังหมัดตัดลำตัวอะไรประมาณนี้ครับน่าชาโดทำได้ดีในส่วนนี้ครับแต่ก็ยังมองว่าไฟนี้ครับก็ฟันธงนะ ชอบสุดๆเลยก็คือชอบชาโด มองง่ายๆเลยว่ายังไงก็ชาโดแอดมินมองอย่างนี้ว่ายังไงไฟนี้ก็ต้องชาโดอยู่แล้วครับซึ่งมองว่ามันเป็นการเจอกันไฟนี้มองว่ายังไงถ้าชาโดชนะได้โอ้โห อันนี้ก็ไม่กล้าการันตีเนาะว่า จะถึงกับว่าได้เซ็นสัญญาวันใหญ่ไหมอะไรประมาณนี้แต่เพราะว่าชาโดเองนะไม่ใช่นักมวยปกตินะเพราะว่า ถ้าเราย้อนไปดูเนี่ยคือชาโดเนี่ยที่ฮือฮากันตอนแรกว่าขยับเข้ามา ONE Championship ของฝั่งทางด้านสิงห์มาวินพาขยับเข้ามาเนี่ยก็คือฮือฮากันมากถือว่าน่ายินดีอะไรประมาณนี้ได้ตัวเก่งได้ตัวระดับ top ของประเทศมาเล่นใน เข้ามาเป็นตัวประกอบของ ONE Championship อีกตัวละครเหมือนเราเล่นเกมนะครับศึกไหนมีตัวละครดีๆมันก็สนุกนะเวลาเราเลือกมาเล่นถ้าเอ็นเลือกก็อยากเลือกตัวเก่งๆมาสู้กันอะไรประมาณนี้ครับสำหรับชาโดเข้ามาครับโอ้โหถือว่าเป็นระดับแชมป์ของ RWS ราชดำเนิน World Series เนี่ยถือว่า น่าสนใจมากเลยนะครับสำหรับชาโดเองก็ต้องมารอลุ้นครับไฟนี้ถ้าเกิดว่าผ่านไปได้ก็ต้องรอดูว่าชาโดเองจะมีโอกาสไหมสำหรับการเซ็นสัญญาวันใหญ่แต่ถ้าเกิดว่าชนะผ่านไฟนี้ไปได้เอ็นมองว่าอนาคตมันสดสวยอยู่แล้วเพราะว่าเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่อย่างบอสชาตีชอบสุดๆครับสำหรับชาโดสิงห์มาวินครับในการแจกโบนัสคูณ2ในครั้งที่2ก็ต้องมารอดูว่าชาโดไฟนี้จะนับน็อกให้เราเห็นอีกหรือเปล่าในการโชว์ผลงานไฟนี้แต่คิดว่าเป้าหมายของทุกคนครับสำหรับเด็กนักมวยเองครับใครก็อยากได้โบนัสเพราะว่ามันสร้างตัวได้เลยนะ มันสร้างตัวได้จริงๆครับนะตอนนี้เราไม่ต้องไปพูดถึงอะไรมากมายครับเงินมันคือทุกสิ่งทุกอย่างครับและอาชีพของเขาคือความเหน็ดเหนื่อยการซ้อมมวยเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเคยไปวิ่งกับนักมวยแต่ละเช้าเช้าเย็นเช้าเย็นเนี่ยแล้วกลับมาซ้อมโอ้โหมันเหนื่อยจริงๆนะครับกว่าจะออกมาผลงานแต่ละไฟเนี่ยมันเหนื่อยมากๆนะ คือเข้าใจเขาเลยครับถ้าคนอยากรู้ต้องไปสัมผัสด้วยตัวเองด้วยมันจะรู้เลยว่าเขาเหนื่อยขนาดไหนกว่าเขาจะได้เงินแต่ละบาทมาร่างกายของเขาชกไปก็ไม่ใช่ว่าแกร่งไปเรื่อยนะชกไปร่างกายก็ทรุดลงไปเรื่อยเหมือนกัน อันนี้ขอแจ้งนอกเรื่องหน่อยนะครับ ตอนสุดท้ายนะครับ เอาเป็นว่าคู่นี้ผมฟันธงที่ ทางด้านชาโดแล้วกันเนาะฟันธงไปเลยว่าชาโดกินแน่นอนครับ ประชาสัมพันธ์ว่าถ้าเกิดว่า ใครเจ็บป่วยเรื่องของ เส้นหรือว่าเรื่องของ ข้อหรือเรื่องอะไรต่างๆที่รักษาเราไม่หายไปที่ไหนแล้วไม่หายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่าอะไรเงี้ย แอดมินคือเราอันนี้คือเป็นแม่นะครับแม่ของแอดมินเองรับนวดนะครับอยากช่วยนะครับเป็นนักมวยเป็นอะไรเงี้ยถ้าเส้นไม่หายหรือไปโรงพยาบาลแล้วหมอไม่รับหรือหมออะไรเงี้ยนะครับ ลองติดต่อมาที่ในคอมเมนต์ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้เผื่อแวะมาจังหวัดศรีสะเกษแอดมินเป็นคนศรีสะเกษนะครับเผื่อแวะมาที่จังหวัดศรีสะเกษมาลองบำบัดกับ ส่วนตัวกับทางครอบครัวทางแม่ผมเป็นคนนวดแต่ก่อนก็นวดให้นักกีฬาของประเทศรัสเซียเพราะไปนวดให้รัสเซียอยู่โรงพยาบาลนะครับผมถ้าใครอยากบำบัดเรื่องนี้ก็โทรมาแล้วก็ติดต่อคือคนอยากหายจริงๆนะครับอันนี้เอาคนที่อยากหายจริงๆไปมาทุกที่แล้วมันไม่หาย อยากให้มาลองครับดีกว่าเราจะปล่อยโอกาสไปเฉยๆครับ ลองมาดูสักครั้งถ้าถูกใจแล้วก็ อันนี้คืออยากช่วยครับด้วยใจอย่างเงี้ยครับ ลองมาดูถ้ามันไม่หายจริงๆหรืออะไรเรื่องเส้นเรื่องอะไรต่างๆนานาครับเป็นนักมวยหรือนักกีฬาที่ชกระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดไปมาแล้วมันไม่หายไปแล้วเสียเงินเปล่าลองเปิดใจมาหาทางแม่ของแอดมินดูนะครับเดี๋ยวยังไงก็คอมเมนต์ลองดูอันนี้อยากช่วยนะครับอยากช่วยจริงๆในเรื่องของเส้นแล้วก็เรื่องของกล้ามเนื้อต่างๆด้วยครับเดี๋ยวจะช่วยบำบัดในเรื่องของการนวดแผนไทยให้นะครับวันนี้เวลาหมดเวลาแอดมินขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ